ดูก่อนว่า บวกเจ็ดหรือเปล่า ถ้าไม่บวกเจ็ดทำเป็นบวกเจ็ดตั้งวันที่เวลาให้ตรงอย่างแรกทำนี้ก่อน พอเวลาตรงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เข้า network
อะไรนะ
สามตัวเนี้ย ครบและตรงกับคอม ดี เอ็น เอส ใส่เรียบร้อยและตรงกับคอม ให้เรียบร้อยก่อน เสร็จปุ๊บ เข้าที่นี่ Common ลงมาข้างล่างสุด
Set authen
ตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็น device setting ถ่ายรูปไปเลย อันนี้จำไม่ได้แน่
เปลี่ยนอย่างนี้นะ โอเค
พอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ มาที่ตรงพระเอกเราละ send หนึ่งสองสามสี่เนี่ย ถ่ายรูปไปเลยสี่ข้อเนี้ย ไฮไลท์ไว้ให้อ่ะเนี่ยทำสี่ข้อนี้
อ่ะ ครับผม
เข้าตามนี้นะเนี่ย setting function send เริ่มจากข้อแรกก่อน เข้า setting อย่างแรกเลยเปลี่ยนตรงเนี้ยให้เป็นศูนย์
อ่า
เปลี่ยนทำไม เวลาไม่ผ่านมันจะไม่ต้องส่งซ้ำมันเสียเวลาตอน test นะครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์ ข้างบนตรงนี้ตั้งชื่อให้เขารู้เป็นจาก Canon นะครับ ถามว่าไม่แก้ได้ไหมไม่แก้ได้ แต่ตอน test มันจะลำบากหน่อยนะครับ ก็เป็น Canon กับศูนย์นะ อันแรก
Scan to email
ถ่ายไว้ได้อีเมลอะ
ครับ
กำลังทำอยู่
ทำสี่ข้อนี้นะฮะ อันนี้เมื่อกี้ข้อแรกมาแล้วนะ ข้อที่สองเรื่องปริ้นรายงาน default จากโรงงานเวลาไม่ผ่านมันทำไง มันปริ้น ไปปิดมันซะ off ให้หมด
เอาให้หมด
off ให้หมด อันนี้ off แล้วนะ off ให้หมด ทันนะ ข้อที่สาม สี่ข้อนี้ใช่ไหมมีสามข้อใช่ไหมสี่ข้อใช่ไหมข้อสามยังไม่ทำเพราะยากสุดทำข้อที่สี่ก่อน ข้อที่สี่อีเมลอ่ะ default จากโรงงานมาสามเมกบางทีสามเมกก็ส่งสิบไปมันก็เกินละ ใส่ไปเลยยี่สิบห้าเพราะ Gmail ส่งได้สามสิบ เราเผื่อไว้นิดนึง เราส่งให้ยี่สิบห้า ชื่อเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ผมมาชอบเปลี่ยน
ชื่อคืออะไรครับอ๋อสแกน
หมายถึงว่าเวลาสแกนเข้ามาเมลมันจะโชว์ว่าเมลชื่ออะไรแบบไหน
สแกน
ให้ชื่อว่าสแกนเขาจะได้รู้ว่า อ๋อ เมื่อกี้ตั้ง Canon แล้วใช่ไหมหน้าแรกอันนี้ตั้งว่าสแกน
subject
อ๋อ Canon สแกน อ๋อ โอเค เมลมันจะเห็นแบบนี้ครับ เอาอันนี้ออก ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองตอนส่งอีเมล
Specify
ไม่งั้นตอนเราส่งเมลมันจะเด้งถาม username password
อืม
เอาออกด้วยคือตรงนี้นะครับ
อันนี้ username
เอาออกซะ เวลาส่งเมลจะได้ไม่เด้งถามนะครับ ยี่สิบห้าสแกนเอาไอ authen ออกนะครับ แล้วก็โอเคไป
โอเค
อันนี้ข้อสี่นะ อันนี้กลับมาข้อเพกแล้ว ข้อสาม สี่ข้อนี้นะ ตามนี้เลยเข้าตามนี้ setting function send และสี่ข้อนี้นะ อันนี้ข้อเพกแล้ว อันนี้ยากสุด ปึ๊บ
นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละที่ผม
อย่างแรก เอานี่ออกก่อน
อ่าอันนี้ออก
ไม่ต้องติ๊กสองจุดนี้ อันนี้ส่งผ่านไหมที่ใส่อยู่ เคยส่งยัง
เฮ้ยผ่านอยู่ผ่าน
ผ่านปะ ผ่านนะโอเค อันนี้ใช้เป็น Gmail อันนี้เมลพี่หยามแน่เลย
ใช่ครับ
อ่าโอเค ไอ้ค่าเนี้ย จริงๆอ่ะ ไม่ควรใส่เป็น ไอ พี เพราะอะไร เพราะถ้าเกิด Gmail มันเปลี่ยนอ่ะ เราก็จะส่งไม่ผ่าน
อ๋อ
อ่า แล้วมันต้องใส่อะไรครับ อ่าโอเค อันนี้ก๊อปมาวางเฉยๆนะ ไม่ได้ใช้ คือไอเนี้ยมันคือการรับ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราไปวางอะไรแปะก็มีผล เราใช้ส่งออก เครื่องส่งอีเมลออก ไม่ได้รับเมลมา ไอ้ป๊อปเนี่ยไม่ต้องใช้เลยนะครับ เราแปะไว้เฉย ถ้าพิมพ์แบบที่ผมสอนนะ S M
อ่าอ่าใช่มันผมใส่
gmail com
อ่ามันให้ผมใส่แบบนี้ตอนที่ผมทำนะ
อ่ะ
อ่า
อีเมลตัวนี้คืออีเมลของ
ที่เราสมัครไปแล้วก็จะ
คุณลูกค้าที่เป็นเจ้าของบริษัทหรือผู้จัดการบริษัทเท่านั้น
ใช่
เพราะ เพราะ เขาจะเห็นทุกเอกสารที่ส่งเมลออกไป จากเมลเขา
อืม
มันจะเป็นความลับที่ไม่ควรจะให้คนอื่นรู้ เพราะฉะนั้นต้องคุยกับเขาก่อนว่า ผม set scan to email พี่ได้นะครับ แต่มันจะมีคนคนหนึ่งที่ต้องอยู่ในเครื่องนี้เป็นคนส่ง และคนนี้จะเห็นทุกคนที่สแกนออกไป เพราะเขาต้องใช้เป็นคนส่งนะครับ ต้องคุยกันให้เคลียร์ก่อน สมมติว่าเราไปทำราชการก็เอาเอาเมลปลัดแล้วกัน อะไรเงี้ยมีมีเมลในอำเภอไหม คือให้แบบคนใหญ่สุดอะเขาเป็นคนถือไว้ เพราะไม่งั้นเห็นรุ่นเรียนเรียนลูกน้องหมดเลยไม่ได้ดิ ตายเลยงั้น เห็นคนเห็นข้างกันตายเลย อ่ะเป็นอีเมลที่มีอยู่จริง และรู้ password และควรเอ่อและผูกเบอร์มือถือด้วย ผูกหรือยังครับตรงนี้ ผูกแล้วยัง
ยังยัง
พอใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บ ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำก๊อปเอามาวางข้างล่างตรงนี้
อ่าอ่าใช่
วางเสร็จปุ๊บ วางเสร็จปุ๊บ ติ๊กค่าความปลอดภัยตัวนี้ด้วย
อืมอืม
มันไม่มีเวอร์ชันโชว์ แต่ถ้าเนี้ยจะเป็นอันเก่าเรียกว่า เอส เอส แอล แบบใหม่เรียก ที แอล เอส จะเป็นเวอร์ชันอัปเดตไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องมันเก่ามากๆ เซิร์ฟเวอร์ไม่รับก็สแกนไม่ได้ครับ port จำได้ไหมตอน train
ห้าแปดเจ็ด
อ่าไป
นั่นมัน Gmail ไงมันเลยห้าแปดเจ็ดแต่ถ้าจากโรงงานมันจะมาเป็นเลข
อ่าใช่มันจะไม่ใช่เนี้ยอะไรนี้ผมเซตไปแล้วอ่าใช่ใช่ใช่
ยี่สิบห้า อ่าโอเคปิดซะ แล้วอันนี้ไม่ต้องส่งเหรอครับ อ๋อ อันเนี้ยป๊อปคือการรับ เราไม่ต้องใช้ใส่อะไรก็ได้
ออกไปเลย
เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเราไม่ต้องแก้มันนะครับ
แล้วแต่
เอาพี่แล้วบางรุ่นน่ะ ตรงเนี้ยผมเข้ามามันไม่มีแก้ตรงไหน อยู่ใน Network Network Port Number มันจะมีอยู่แปดอัน มันจะมีอันนึงเขียนว่า เอส เอ็ม ดี พี แก้ตัวนี้จากยี่สิบห้าเป็นห้าแปดเจ็ดนะครับ อ่ะพอเราใส่อีเมลนี้เสร็จปุ๊บ อันเนี้ย password ตัวเนี้ยยากสุดละ คือ ตัวเนี้ย ที่ผมบอกว่าต้องเป็นอีเมลของลูกค้า
แล้วมันจะให้มาจาก
ต้องรู้ password ต้องผูกเบอร์มือถือด้วย ทำยังไงอ่ะทำให้ดูเลย อย่างแรกเลยคือ เข้าที่คอมเขานี่แหละที่เราเรียนอยู่ทำไปเลย login Gmail ก่อน จะเข้าแบบไหนก็ได้นะ เอาสะดวก
งั้นผมใช้เบอร์ใครไม่รู้จำ
อ่ะ มีความลับอะไรในเมลไหมครับทุกอย่าง
ไม่มี
ไม่มีอันนี้มันเป็นสร้างมาไว้เฉย
ไม่มีอ่ะโอเค password ครับ
มัน
ไอเบน password อะไร
จำไม่ได้แล้ว
เอา
<laughs> มันนานแล้วเว้ยเราทำเล่นกันตรงนั้นมันได้แต่บางเครื่องมันไม่ได้ไงผมก็เลยมาเอาเพิ่มเติม
เอา Gmail แกดิเอา Gmail แกเลยไม่จำเป็นของพี่
มันมันต้องอะไรทุกอย่างมันไปขอ
อ่ะงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมลผมเนี่ย
เออ
มันต้องเยอะเหมือนกันตอนตอนไปขอมันอะ
อ่ะ login เมลก่อน
ต้องสร้างใหม่
login เมลเสร็จ login เมลเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะเห็นว่ามี inbox ในเมลแบบนี้พอเรา login เสร็จแล้วเรารู้ password ใช่ไหม
ใช่
login เสร็จแล้วปุ๊บ กดที่ตรงนี้
อ่า
เข้า โทษโทษโทษไม่ใช่ เอ่อเดี๋ยวนะ ทำไมเมนูไม่เหมือนเดิม อ่ะ การจัดการบัญชีถ้าภาษาอังกฤษก็จะมีว่า manage นะครับการจัดการบัญชีก่อน เข้าคำว่าความปลอดภัย
ใช่ ต้องไปขอทาง
security ความปลอดภัยทำในมือถือก็ได้มีเบอร์ในมือถือไหมเปิดเลยอ่ะร่วมกัน เปิดเลย
ศูนย์เก้าแปด
ไม่ใช่เมลในมือถือมีไหม
อ๋อ
เปิดในมือถือก็ทำได้
ทีทัศน์พลอยศรี
ไม่ใช่ไม่ต้องพิมพ์ในนี้เปิดในมือถือเปิด Gmail ขึ้นมา เปิดเลย ไม่เห็นหรอกคุณเปิดอะไรเปิดเลยเข้าตามนี้
ว่ะจำไม่ได้ อ่าเปิด Gmail
อ่ะเปิด Gmail ก่อน แล้วหาคำว่านี้ให้เจอ เนี่ย การจัดการบัญชีหรือ management อ่ะ มันจะอยู่แบบว่าตรงชื่อเราตรงรูปภาพอ่ะ จิ้มเลยมีไหม management การจัดการเป็นภาษาภาษาอังกฤษ อันนี้ Android หรือ iPhone
Android
อ่ะโอเคผมเปิดเครื่อง
เมื่อกี้ตรงข้างล่างเนี่ย
อ่ะเนี่ย Gmail เป็นนี้ใช่ไหม
ตรงนี้เหรอ
อ่าการจัดการบัญชี
เนี่ยดูนิ้ว เจอป่ะ ปึ๊บ
อ่า
ไหม การจัดการบัญชีเข้าไป
อ่า
เสร็จปุ๊บ เข้าความปลอดภัย เนี่ยรูดมาหาความปลอดภัย เหมือนผมปะ
เคล็ด อ๋อความปลอดภัย
เห็นไหม อ่ะเลื่อนลงมามีคำว่าสองขั้นตอน เลื่อนลงมาเจอว่าสองขั้นตอนมีไหม เนี่ยมันจะอยู่หน้าความปลอดภัยใช่ป่ะเลื่อนลงมาหาว่าสองขั้นตอนในคอมมันก็หน้าเมนูเหมือนกัน
อ่าสองขั้นตอน
อ่ะสองขั้นตอน
เข้าไปเหรอ
ปึ๊บเปิดหรือปิดอยู่ มันเปิดหรือปิดอยู่
เดี๋ยวนะกำลังเข้าไปเดี๋ยว มัน ยืนยันว่าเป็นคุณ
มันได้ใส่ password ใหม่ใช่ไหม
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์
อ่ะแสดงว่ายังไม่ได้ถูกก็ใส่เบอร์มือถือไปเลยของเราแหละ
ก็ใส่ที่มันบอกให้เพิ่มไปใช่ไหม
อืม มันบังคับไงว่าต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์ อ๋อประเทศไทย <laughs>
เนี่ยแหละมันจะยุ่งยากตรงนี้แหละยืนยันตัวตน แล้วลูกค้าก็จะไม่อยากให้ login ใส่ไปในคอมพิวเตอร์ ก็บอกว่าโอเคงั้นเอามือถือพี่ครับเปิด Gmail แล้วก็ทำตามนี้เลย
หาอยู่ไหนวะ
มันจะเป็นหกหกครับบวกหกหก เอออ่า เอาหมดแล้ว ไม่ด้านบนอะ
มันมันให้ไม่ให้เรา search ด้วยนะไอ้เหี้ยงง
อืม
ถึงตรงไหนแล้ว
มันกำลังให้หาประเทศอยู่ โคตรยากเลย
หกหกไงหกหก
แต่ว่า
ใส่หกหกไปเลย
มันมันให้เลือกเป็นประเทศเลยมันไม่ให้ใส่หกหก
มันก็รูด <laughs> สองร้อยกว่าประเทศอะรูดไป ทำจริงกับลูกค้า
Passkey และความปลอดภัยบ้าง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ติดแล้วหาคำว่าสองขั้นตอนให้เจอเปิดสองขั้นตอนให้ได้ก่อนมันจะมีข้อแม้ต่างๆนะเช่นสแกนนิ้วสแกนใบหน้าใส่ password อีเมลหรือให้ผูกเบอร์มือถือเพื่อรับ โอ ที พี ก็ทำให้หมดนะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บสิ่งที่จะเจอก็คือ ไม่ได้ปุ่มเร็วอ่ะ เรามาเข้าสองขั้นตอนได้แล้วอ่ะมันจะเนี่ยหน้าตาเหมือนมือถือเลยว่าตอนนี้เราเปิดแล้วมันจะขึ้นมาให้กดปิดใช่ไหมเราอย่าปิดมัน
นะ
ลงมาข้างล่าง สร้างรหัสผ่านสำหรับแอป
อ่าใช่ใช่ตรงนี้
อันนี้ก็คือตั้งชื่อเฉยๆก็จะได้เลขมาสิบหกตัว อ่าผมจะสร้างเพิ่มนะ ผมก็ตั้งชื่อเลยว่า JM แล้วกันอ่ะตั้งชื่ออะไรก็ได้ไม่เป็นไรแล้วกดสร้าง
อ่าเราจะให้ตัวนี้มา
แล้วก็ก๊อปตัวเนี้ย
ครับ
ของ Mail Center สยามนะ
ใช่ครับ
เอาไปใส่ใน ของนี้ โอเคปุ๊บผ่านละจบเลยใช้ได้ละ สูตรเนี้ยถ้าไม่พลาดอะไรเลยนะ ถ้า network ปกติตัวเครื่องสมบูรณ์ license เต็มเซตตามนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งได้
วันนั้นอ่ะผมทำไอ้ไอ้เครื่องเนี้ยมันผ่านละที่ผมทำนะแต่ผมไปเจอเครื่องในรุ่นเดียวกันเป็นสีขาวแต่เป็นรุ่นใหญ่ไม่ผ่านก็เลยเลยมาเห็นในตรงที่สอนเป็นเริ่มข้างหน้าเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยมันเพิ่มตรงนั้นมาอีกไง
อืม
น่าจะเป็นติดอยู่ตรงนั้นแน่ที่ที่พี่สอนในตอนแรกก่อนถึงอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้แหละที่ยากสุด
พอมันเช็คมันจะบอกว่าผ่านใช่ไหมตอนที่มัน
เอ่อเดี๋ยวกดให้ดูแป๊บนึงนะ
มันจะเช็ค
กดทำเสร็จปุ๊บกดโอเคออกก่อนนะโอเคก่อน
โอเค
โอเคเสร็จปุ๊บ กลับเข้ามาใหม่ อ่ะที่ถามเมื่อกี้
ใช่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 
ว่ากดเช็คตัวนี้ผ่านไหมปกติ เช็คเนี่ยรอแป๊บนึง
โอเคมาละ
เราไม่เจอ แต่มันฟ้องว่าอะไร ดี เอ็น เอส เดี๋ยวมาดูกันว่า ดี เอ็น เอส เครื่องใส่อะไรไว้ ผมเห็นแล้วนะเมื่อกี้ผมอยากให้มันเกิด ดี เอ็น เอส เครื่องใส่อะไรไว้ อะไรก็ไม่รู้ใช่ที่ไหนอ่ะ
ใช่
มันไม่ใช่ใช่ไหม
นะ
เปลี่ยนไปเรียบร้อย ดี เอ็น เอส ที่คอมผมได้มามันคืออันนี้
อืม
มันก็ต้องตามนี้
อืม
ครับอีกแปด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 เอาเอาสองบรรทัดด้วยนะ อ่ะเข้าไปที่เดิม เซน ได้ไหม อ่ะได้แล้วแสดงว่าเป็นที่
โอเคโอเค ดีนิด
ดี เอส ผิดก็มีผลเห็นไหมมันต้องไล่ตั้งแต่ตู้ก่อนเวลา
ผมผมไปเจอหลายที่
network ไล่ให้หมดเลยตามที่บอก
นี่แหละนี่แหละ
อ่าอย่าไปรัดคิวแบบเฮ้ยพี่ผมเข้าเซ็นแล้วไม่ได้
วันนั้นมันจังหวะที่ทำผ่านคือผ่านไงพอเราไปเจอไปลองอีกเครื่องใหม่ของลูกค้าเอาไม่ผ่าน
อ่ะทีนี้เรื่องนี้ยังไม่จบ คืออันเนี้ยที่กดเช็คเนี่ยมันเช็คแค่สองบรรทัดนี้นะ
อ๋อฮะ
ข้างล่างมันไม่ได้เช็คอะไรเลยนะ มันเช็คแค่สองอันนี้ว่าได้ไหมเพราะฉะนั้นอาจจะส่งไม่ผ่านก็ได้เพราะถ้าเราอยากรู้อะลบข้างล่างออกหมดเลยแล้วกดเช็คมันก็ผ่าน
อ๋อฮะ
เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับข้างล่างมันเฉพาะสองบรรทัดที่ใช้อันนี้คืออันเก่าผมแปะไว้เฉยนะ มันแปะไว้เฉยไม่ได้ใช้งานอะไรอยู่แล้ว เอาแล้วข้างล่างอย่างเงี้ยครับจะเช็คได้ไงต้องลองส่งอย่างเดียวอ่ะทีนี้ เดี๋ยวส่งเลย อ่ะขออีเมลครับ
ทีทัศ T W E
T E
T T T Thailand
T
W E
E
T Thailand
T Thailand
H
H
H T H A T
ดูในมือถือก็ได้
ได้ไม่ใช่ P ทัศน์แล้วก็ P P L O Y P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  ฟิลิปปินส์ P
P
L
L
O
O
Y
ชื่อแฟน
S สิงคโปร์
เหรอ
S สิงคโปร์
<laughs> สิงคโปร์
R I
พอยสี
เฉพาะสีใช่
ตายแล้วชื่อแฟนตั้งอีเมลไร้กาด ถูกนะ
ฮะ
อ่ะ ผมเซตเพื่อจะเอาไว้ส่งนะหมายถึงว่าให้เป็นคนรับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าสำเร็จจะต้องเข้ามือถือ
ใช่
สแกนเลยครับสแกนเลยที่หน้าเครื่อง
ที่ผมให้โหลดไอ้ตัวนี้แหละเข้าจอผมตัวนี้แหละ
เอาเช็คเมลเลย
นิ้วอยู่ไหนวะ
ครั้งแรกอาจจะวิ่งเข้า junk mail ไปปลดใน junk mail ออกก็หมดละ ไม่มีอะไรต้องทำละ ที่เหลือแค่เพิ่มเมลเอง
กล้องเห็นไหมนี่เหรอ
ไม่ขึ้น
ไม่เป็นไร T T H A T P ก็ถูกนะ
เมลถูกไหม
แชทพอยสี at gmail dot com ก็ถูกอยู่